สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาพูดถึง คำว่าการรักตัวเองนะคะ การรักตัวเองในมุมมองของพี่ต้นไม้ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ตอนพี่ต้นไม้ไรนะคะ พี่ต้นไม้บอกว่า รักตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมารักเรา หลายๆคนก็อาจจะตีความหมายไปคนละแบบนะคะ ในมุมมองของพี่ต้นไม้ การรักตัวเองของพี่ต้นไม้นั้นก็คือ การที่เรา รู้ว่าตัวเรา ชอบอะไร เรามีนิสัยอย่างไร หรือเราเป็นคนแบบไหนนะคะ สิ่งที่พี่ต้นไม้จะพูดถึงในวันนี้นั้นก็คือ ทำไมพี่ต้นไม้ถึงบอกว่า เราควรรักตัวเอง พี่ต้นไม้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้เรารักพ่อแม่ ไม่ให้เรารักลูก ไม่ให้เรารักสามี ไม่ให้เรารักเพื่อนนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะไปแบ่งปันความรักไปให้คนอื่นเนี่ย เราต้องรักตัวเอง เพราะ ตัวเราอยู่กับตัวเราเองตลอด 24 ชั่วโมง แม้กระทั่งเวลาเรานอน เราตื่นขึ้นมาเราก็เจอตัวเราอยู่กับเรา แม้ว่าสามีนอนอยู่ข้างๆเรา เราตื่นขึ้นมาเราก็เจอตัวเรา เราหายใจ เราก็รู้ว่าเราหายใจใช่ไหม คนอื่นจะหายใจแทนเราไม่ได้ เพราะ เราอยู่กับตัวเราตลอด 24 ชั่วโมง คุณพ่อคุณแม่ก็รักเรา แต่เมื่อเราโตขึ้น เราก็ต้องอยู่กับตัวเอง เราอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ คือวิธีปฏิบัติ เอามันจะทางการไป วิธีที่พี่ต้นไม้ทำกับตัวเองนะคะ คือการรักตัวเอง พี่ต้นไม้อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆ บางคนนะคะ ไม่ใช่บางคนหรอก คือทั่วไป ไม่เคยบอกรักตัวเองนะคะ วิธีการบอกรักตัวเองของพี่ต้นไม้นั้นก็คือ ตื่นขึ้นมา พี่ต้นไม้ก็ พอรู้สึกตัว พอรู้ว่าต้องขอบคุณทุกอย่างเลยนะ ขอบคุณที่มีลมหายใจอยู่ แล้วก็ขอบคุณหมอน ขอบคุณที่นอน ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณบ้าน ขอบคุณทุกอย่างเลยนะคะ ที่เรามี พี่ต้นไม้ก็ขอบคุณทุกอย่างที่พี่ต้นไม้มี แล้วก็ กอดตัวเองนะคะ ตื่นขึ้นมากอดตัวเอง พี่ต้นไม้ เขารักพี่ต้นไม้นะ วันนี้พี่ต้นไม้เหนื่อยไหม ไปทำงาน เป็นกำลังใจให้พี่ต้นไม้นะ กอดตัวเองแบบนี้นะคะ หลายๆคนไม่เคยกอดตัวเองนะ เพราะว่าเขาไม่รู้ไง แต่ทุกๆคนก็รักตัวเอง แต่ไม่เคยบอกรักตัวเอง เพราะ ไม่รู้ว่าจะบอกอย่างไร เพราะ ทำไมเราถึงบอกรักตัวเอง ในจิตใจหัวใจของเรา ดวงจิตของเรา จิตวิญญาณของเรานะคะ ก็คือ จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันไม่เคยนอนหลับ และเป็นจิตวิญญาณที่ทรงพลังทุกๆคนก็มีจิตวิญญาณที่ทรงพลังเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราบอกรักตัวเราข้างในอ่ะดวงจิตดวงหัวใจของเราอ่ะ ถ้าเราบอกว่า เรารักตัวเองพี่ต้นไม้เรารักพี่ต้นไม้ตัวเองชื่ออะไรก็บอกเลยนะเดินไปต่อหน้ากระจกก็ได้เดินไปต่อหน้ากระจกบอกว่า พี่ต้นไม้เรารักพี่ต้นไม้นะเป็นกำลังใจให้พี่ต้นไม้ วันนี้พี่ต้นไม้เหนื่อยไหมมากอดกอดกอดเดี๋ยวสิ้นเดือนจะไป ซื้อของขวัญให้นะ บอกกับตัวเองคือพูดกับตัวเอง พี่ต้นไม้เป็นคนหนึ่งนะคะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ชอบพูดกับตัวเองนะคะและการรักตัวเองของพี่ต้นไม้นั่นก็คือพี่ต้นไม้จะ กินอาหารที่มีเป็นประโยชน์นะคะพี่ต้นไม้จะชอบทานสลัดนะคะแล้วก็ ดูแล สุขภาพ เสื้อผ้าหน้าผมเราไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงก็ได้พี่ต้นไม้ก็ไม่ซื้อแพงนะคะพี่ต้นไม้ก็ซื้อ ตัวละ10 บาท5 บาท10 บาทยังไงก็ให้มันดูดีแล้วก็ ก่อนออกจากบ้านก็ดูแลตัวเองให้ดี ผมเผ้าผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วแต่บางคนเนาะบางคนก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา หันกลับมามองตัวเองส่องกระจกดูตัวเอง ยิ้มให้ตัวเอง มุมไหนเนาะเราจะถ่ายกล้องสวยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ชื่นชมตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราชื่นชมตัวเองบอกว่าเราสวยเราน่ารักสวยเก่งอะไรแบบเนี้ย ชีวิตเราจะมีพลังคนข้างในของเรานะจะมีพลังทำอะไรเราก็จะมีพลังทุกวันเลย เราก็จะมีกำลังใจนะคะ การรักตัวเองหรือการให้กำลังใจตัวเองคือ พลังใจอันสำคัญนะคะพี่ต้นไม้ก็ขอจบคลิปคำว่ารักตัวเองไว้เพียงแค่นี้นะคะพี่ต้นไม้ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะที่ยังไม่ผ่านนะคะท่านที่ผ่านแล้วท่านไหนรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ